จัดไฟแนนซ์นะครับใช้เงินออกรถ 10,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 7,500 บาท 5 ปีนะครับอันนี้คร่าวๆหารเงินเดือน 15,000 ออกรถคนเดียวรับรถได้เลยรถสภาพสวยๆ ไมล์น้อยๆนะครับเพียง 7,300 โลเท่านั้นนะครับฝากไว้ด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องทูครับ
สวัสดีครับพี่หนึ่งสวัสดีครับ ครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กับทูและพี่หนึ่งนะครับที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับผมนะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Yaris เครื่องยนต์ 1.2 Eco Car นะครับคันนี้เป็น Yaris Ativ นะครับตัว J ปี 2019 นะครับ เสนอขายในราคาเพียง 379,000 บาทเท่านั้น มาดูความใหม่ของด้านหน้าเลยดีกว่าครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ ไฟนะครับ ไม่ต้องพูดถึงรถปี 19 ไม่มีตำหนิแน่นอนนะครับ
ไฟหน้าก็ต้องใสกิ๊กนะครับเหมือนออกใหม่นะครับไม่มีขุ่นไม่มีมัว
ครับผม ตัวรถเป็นรถสีขาวนะครับ ค่อนข้างสวยใสนะครับวัสดุชิ้นไฟเบอร์ชิ้นดำไม่มีด่าง ไม่มีรอยร้าวรอยแตกเลยนะครับ เพราะรถจอดอยู่ในที่ร่มตลอดสภาพสวยด้วยนะครับ
ครับ
รายละเอียดด้านข้างตัวรถเป็นไงบ้างครับคุณพี่หนึ่งอธิบายหน่อยตรงนี้จะมีเสริมออปชั่นมาเป็นล้อแม็กนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าตัว J เขามันจะเป็นล้อกระทะนะครับ แต่อันนี้นะครับเราให้ล้อแม็กแม็กเดิมนะไม่ได้แม็กแต่งนะเป็นแม็กเดิม
เป็นล้อแม็ก นะ
standard ของเขานะ
แม็กเดิมนะครับแม็กเดิมของตัวท็อป
ใช่
นะ
ไฟเลี้ยวด้านข้างจะอยู่แก้มข้างนะครับ ตรงนี้ก็ด้วยความเป็นตัว J นะไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มข้างนะครับ ตรงนี้สวยงาม
ถ้าเกิดเป็นตัวท็อปจะอยู่ที่
มุมกระ
กระจก
จกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะเป็นสีขาวนะครับเปิดประตูก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ
แล้วก็ได้พวกกันทรงกันสายมานะครับติดมานะครับสวยงาม
ใช่มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ ไฟของตรงนี้นะครับ Yaris Ativ ก็โฉบเฉี่ยวนะ ตามสไตล์ของเขาอยู่แล้วนะครับ ไฟค่อนข้างยาวใหญ่นะครับ สไตล์เขาครับเพจ Yaris Ativ ชัดเจนเห็นไหมมาดูภายในกันบ้างพี่หนึ่งภายในก็จะเป็นคุมโทนเป็นสีดำนะครับ
เด่น
คอนโซลข้างประตูนะครับ คอนโซลหน้าคอนโซลกลางจะเล่นเป็นสีดำนะครับ เกียร์ก็ไม่เกียร์ขั้นบันไดนะครับ ตามสไตล์โตโยต้าอยู่แล้วตรงนี้นะครับ เป็นเกียร์ขั้นบันได
ขั้นบันไดนี้นะครับก็บ่งบอกนะครับว่าโคตรทนจริงๆนะครับ
ตรงนี้ส่วนคันนี้ภายในที่ผมชอบนะคือตรงลูกเล่นในการปรับ volume แอร์เนี่ยคือปรับความแรงลมนะครับ ปรับความเย็นของน้ำยาแอร์นะ ผมมองว่ามันหรูเกินความเป็นยาริสไปแล้วนะ สิ่งที่เขาให้มานะครับ เป็นสีดำเงานะ เป็นดำ metallic นะครับ เหมือนลงเหมือน gloss นะแบบมีความมันวาวนะครับ ตัวปรับตรงนี้ก็ สังเกตว่ามันจะมีนะครับเล่นลายมานะ ก็มีเนื้อสัมผัสนะครับ ให้เนื้อสัมผัสที่จับแล้วดูกระชับหน่อยนะ ให้มันเนื้อเรียบๆบางทีจับแล้วมันเหมือนลื่นมือนะตรงนี้ แต่มีความเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ เป็นความผิวไม่เรียบเนี่ย พอจับแล้วรู้สึกกระชับมือนะครับ แล้วก็ตรงหน้าแสดงผลนะเหมือนมีการเคลือบ gloss มานะ มันจะดูมันวาวนะ มันจะดูหรูเกินลดความเป็นยาริสเอทีฟเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีที่ชาร์จก่อนนะครับ ช่องเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะมาให้ในส่วนของโซนกลางตรงเบรกมือนะครับ เห็นไหมตรงนี้ก็ เป็นในท่าที่ลักษณะชาร์จโทรศัพท์จริงๆเนี่ยแหละอยู่เดี๋ยวตรงนี้ชาร์จเสียบชาร์จนะครับ2คนโอเคสบายเลย มาในส่วนของเบาะกันบ้างนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าสีดำนะเบาะผ้าสีดำเดินด้วยด้ายดำนะครับซับกลางก็จะมีเล่นลายนะครับคล้ายๆลายสกอตนะครับเป็นสีฟ้านะครับสลับกับสีเทาเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับเป็นยังไงบ้าง
นะครับให้ดูกันก่อนนะครับตั้งแต่แผงประตูนะครับ มือจับนะครับต่างๆแล้วก็ตรงนี้นะครับข้างๆนะครับ เขาจะทำนะครับเหมือนกับเป็นหนังนะครับแต่เป็นพลาสติกนะครับเดินเส้นด้วยมีลายได้นะครับ ของเส้นได้นะครับแต่ว่ามันเป็นพลาสติกนะครับที่ขึ้นรูป
เป็นไฟเบอร์ฉีดมาทำลักษณะคล้ายๆเหมือนหนังหุ้มนะตัวนี้ดีไซน์ของโตโยต้านำเทรนมาเลยนะตั้งแต่พวกปี
นะ ใช่ครับ
2010 ต้นๆแล้ว นะครับตรงนี้ค่อนข้าง
นี่น้องทูไม่ได้ล่นเบาะมาหานะ เขานั่งแบบสบายๆอยู่แล้ว
อันนี้คือท่าผมขับเลยนะครับผมสูง 173 นะท่าผมเลยนะตัวนี้อารมณ์จะโป่ง
อ่ะ ดูนะ ครับ หัวไม่ชน
กว่าตัว Gen 2 พี่หนึ่ง
ครับ
ตัว Gen 2 ผมมองว่ามันจะแคบกว่านะครับในส่วนของ body
เจน 2 นะครับบอกได้เลยนะครับน้องทูเข้าไปนั่งข้างในนะครับผมก็ต้องนั่งอยู่แบบนี้ครับ
อัด
ถ้านั่งข้างหลังนะ
ใช่
ไม่ใช่นั่งข้างหน้านะถ้านั่งข้างหน้ายังโอเคอยู่แต่ถ้านั่งข้างหลังผมต้องนั่งแบบนี้นะครับ
ครับ
แต่นี่นะครับผมยังนั่งยืดปกติหัวไม่ชนนะครับถามว่าเกือบไหมเกือบแต่ก็ไม่ชนนะครับเพราะว่ามันก็ถือว่าค่อนข้างจะนั่งได้ครับคนตัวใหญ่ก็นั่งสบาย
สภาพรถไม่เคยชนไม่เคยแตะไม่เคยขูดอะไรใดๆทั้งสิ้นเน้นและย้ำเลยว่าแม้แต่ขูดก็ไม่เคยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นิดหนึ่งนะครับคันนี้ค่อนข้างใสสะอาดมากๆมาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะครับไม่เคยแกะไม่เคยขยับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเน้นและย้ำเลยว่ารถไม่เคยแกะไม่เคยขยับอะไรใดๆทั้งสิ้น
เริ่มตั้งแต่ฝั่งนี้ได้ไหมครับเริ่มตั้งแต่ซอกได้ไหมครับ
ได้ครับผม พาชมไป
อันดับแรกนะครับก่อนที่จะดูอะไรนะครับดูตัวนี้ก่อนนะครับดูน็อตนะครับไม่มีคมคำว่าไม่คมนะครับก็ไม่เคยไปขันไม่เคยเอาไปเจไปขันนะครับแล้วก็ซอกข้างใน
ครับผม
นะครับแล้วแก้มตะเข็บนะครับแล้วก็ที่ไฟนะครับก็ไม่เคยถอดหรือเปลี่ยนคาน นะครับ
ยาริสตัวนี้ค่อนข้างดูง่ายนะนี่เห็นไหมผมมันจะเห็นหมดเลย
มันโป่งหมดเลย
มันโป่งนะครับกาวเดิมอาร์คเดิม
แล้วก็ดูนะครับ นี่ ลึกๆเลย
ใช่
นี่นะครับตรงนี้คืออะไรนะครับนี่คือ ปะกินนะครับปะกินเป็นกาวแดงนะครับจากโรงงาน
กาวประเก็นยังไม่อยู่อ่ะ
นะครับของโตโยต้ายังไม่หลุดออกแล้วก็ไม่มีนะครับเศษสิ่งสกปรกนะครับ
ใช่
ไปเกาะตาม ห้องเครื่องแล้วก็เกียร์
ใช่
นะครับตัวนี้ก็เป็นเกียร์แล้วก็ดูนะครับมาร์คทุกตัว
ใช่จะให้จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะถ้ามองไปในห้องเครื่องนะคุณจะเห็นนะเอ้ยมันแต้มแดงแต้มเหลืองแต้มชมพูอะไรเนี่ยผมบอกเลยว่านี่คือ
เพราะว่า
mark จุดศูนย์นะครับจัดไฟแนนซ์นะครับใช้เงินลด 10,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 7,500 บาท 5 ปีนะครับอันนี้คร่าวๆหารเงินเดือน 15,000 ออกรถคนเดียวรับรถได้เลยโอเคนะครับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะรถสภาพสวยๆไมล์น้อยๆนะครับเพียง 7,300 โลเท่านั้นนะครับฝากไว้ด้วย